ค่ะทุกคนวันนี้เอกก็กลับมาเพื่อที่จะตอกย้ำความฮอตความแรงนะคะความใช้ดีของโซชูนั่นเองค่ะซึ่งเอนะใช้เขาเซตเดียวผิวดีมากต้องบอกเลยนะคะมีแต่คนทักว่าผิวกระจ่งางใสขึ้นใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอก็แนะนําทุกคนไปใช้แล้วเหลือคนข้างกายเอนี่แหละค่ะวันนี้เอจะจับแฟนขอูเอนะคะใช้และให้ดูความแตกต่างเห็นเห็นกันเลยค่ะตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ก็อย่างที่รู้กันดีค่ะผิวผู้ชายก็จะประมาณนี้เลยนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะมาใช้ตัวนี้ก่อนเลยค่ะกับสบู่โซชูไวท์เทนนิง่งโซฟเป็นสบู่กรูตา้าแล้วก็ฟรุตามินนะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวออกได้อย่างอ่อนโยนค่ะและมีส่วนผสมของน้ำมันจากพืชน,นะคะซึ่งไม่เป็นไขไม่ทําให้ผิวแห้งตึงหลังอาบด้วยละคะ่ะถ้าฟอกผิวกายนะคะก็จะทิ้งไว้ประมาณ2-3นาทีค่อยล้างออกนะคะแต่ถ้าเป็นผิวหน้าทิ้งไว้ประมาณ1นาทีพอค่ะค่อยล้างออก การที่เราฟอกทิ้งไว้จะทําให้ขี้ใครหลุดออกมานะคะต่อมาเราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะซึ่งเป็นสครับนะคะมีชื่อว่าโซช,โชูไวท์นิ่งสปาซนนั่นเองซึ่งเขาทามาจากเกลือธรรมชาติเกรดพรีเมียมเลยนะคะผสมน้าแร่ธรรมชาติด้วยค่ะคือขัดไปแรงแค่ไหนบอกเลยค่ะว่าไม่แสบผิวไม่บาดผิวแน่นอนแนะนําให้ใช้อาท์ละสองครั้งนะคะเพื่อที่จะลดจุดด่างดําทําให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่งางใสขึ้นนั่นเองเริ่มเห็นความแตกต่างของสีผิวกันแล้วยังคะ เมื่อเราทำความสะอาดเปิดผิวเรียบร้อยแล้วเราก็จะบำรุงต่อด้วยนี่เลยค่ะโชช w Chu Whitening Lotion โลชั่นตัวนี้เป็นสูตรลับเฉพาะของทางแบรนด์นะคะมีส่วนผสมของสเตมเซลล์จากกุลาบค่ะซึ่งช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากเป็นโลชั่นเข้มข้นแต่ไม่เหนียวทาแล้วไม่ติดขนเห็นไหมคะซึมง่ายซึมไวไม่เหนียวเนอะหนค่ะช่วยฟื้นฟูผิวได้ตรงจุดทำให้ผิวชุ่มชื้นเนียนละเอียดมากขึ้นเห็นผลภายใน7จ็ดถึงสิบสี่วันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนค่ะโอ้โหเห็นความแตกต่างไหมคะเป็นยังไงกันบ้าง เซ็นนี้บอกแล้วค่ะใช้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังดูอยู่อย่าลังเลเลยค่ะตัดสินใจซื้อไปลองใช้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสบู่น้าใช้แบบนี้ราคาแค่150บาทส่วนสครับนะคะก็แค่290และโลชั่นขวดใหญ่จุใจแบบนี้แค่390บาทเท่านั้น บอกเลยใครที่อยากมีผิวกระจ่งางใสเรียบเนียนสม่ำเสมอทั้งตัวนะคะซื้อไปใช้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเซตนี้และใครที่อยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็สามารถทักไลน์หรือว่า Facebook เข้าไปได้เลยนะคะ